เอาพี่น้องหลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วเราก็สิมาอบ
อ่ะสบายดีพี่น้อง
อบหมูตัวนี้ไว้ อบหัวหมูเด้อเพียงเด้ออบให้ ป้ามนลุงเพชรบัดจังหน่อยเพิ่นมากิน เตรียมมาให้เพิ่นเพิ่นมากิน
เจ้าอะเคย ตัวติดแดงบ่ติดเหลือง
ให้อะนะ บ่ เฮ็ดรถ ให้กระนาเป็นคนเฮ็ดเด้อพี่น้อง ล้างสะอาดแล้วบ่หัวมัน อบก็สิต้มตัวนี้จนเปื่อยเพื่อจังมาให้เพิ่น สำเร็จแคะนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวในคันซ้ำนี่โตอันตกพูดนั่นแหละอ้นเอาสองพูดกับเอื้อย อันนี้ขามันก็สีไว้นะก็น่าเพิ่นอยาก เอาไว้ต้มกับเปียกเด้อพี่น้องตีนมัน อันนี้สิแบ่งให้แม่กินพี่น้องจักหน่อยแม่มอนมา แบ่งให้แม่กินให้เพิ่นเลือกเอาซ้ำซ้ำเพิ่นกินนั่นแหละ เพิ่นให้เพิ่นเลือกเอาเพิ่นอยากได้ตอนใดเพิ่นจับเอา
ซอยตะไคร้ไว้ตำเอือกพี่น้อง
อบนี่ซอยตะไคร้ ตำแนวนี้บ่เฮ้ย เขาเขาสิทุบๆใส่แล้ว
บ่ได้
มันบ่แม่นต้มเนาะ
ซอยแล้วมาตำอีกนะ ตำ
ใบมะกรูดด้วยจ้ะ
ใส่เป็นเป็นใบแล้วแมงกรูด
ข่าด้วยจ้ะ
ข่าก็ซอยตำเลยนะ
อืม เมฆน้อยนะ
อย่ามาพอพอเนาะใส่
พอแล้ว เออเอาลงหัน เบิ่งหาเครื่องอบให้ก่อน
มาอบเด้อพี่น้องเด้อตำกระเทียมเด้อพี่น้อง
ใส่ยังแน่เลยเนี่ย
ข่าตะไคร้ กระเทียมพี่น้องตำอบเลย
รวมทั้งกระดูกมันพี่น้อง ยังเพียบ คือนานมาแถมทามอนกะ อันเอาใส่เลยบ่
เออใส่เลย ใบมะเขียบเข้ากันเลย ใส่บ่
หึ บ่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 มันสิขม
มันจะไปขมมันยังหอมเลยใบมะเขียบ
ดองอยู่ผู้เดียวอยู่นะ อันเดอันเด กอดตู้บัน เอาจูบตู้อีกบัน เป็นแห้งแล้วลูกเจ้า
ฟังเพลงบ่ โอ้ยงานใหญ่ ผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ
ใช้ลายเป็นงัวนะมันจะงัวหลายๆ
เอา
หมูเขาโตบักใหญ่เด้อเฮ้ยเต็มหม้อได้
เออ พอแล้ว เกลือเด้อพี่น้องเด้อ
ผูมาเลย มีข้าวหมอนเด้อพี่น้อง มาเลือกเอาเด้อ
ห้องแดงห้องแดง
มาเลือกเอา
เลือกตั้งหาตัวใดก็เอา
เอามาเลือกเอาเองอยู่แล้วหมักตอนได้ก็จับเอาเลยนะ
แม่น้ำหวานเอาตัวเล็กเอาเลย
เอาเลือกเอาได้ไหม
น้ำเผือก นะ
พูดของข่อยเลยสอง สองพูดนั่นแหละ
อืม
ห้าคอยห้ากระปิ้งไปสองตอนสองพูดอันนี้นะมีแค่นี้ จะเลือกเอาจะอยากได้หนังน้ำมันจากตอนก็เลือกเอาซีนก็มีเท่านั้น
บ่มักก็ได้แล้วน้ำมัน
ปลาลาบแซ่บแซ่บได้ไหมเจ้าก็เอาผสมกันก็ได้
มาผม มีแต่น้ำมัน
นี่ได้อยากได้ซีนก็เอาเลยแม่ซีน
อืม ซีนไปเลย อืม
ขาแล้วบ่ให้เด้อสิเอาไว้อันนั้น
มันยังนี่ ขายให้ข่อยบ่นี่
บ่ได้ขายแล
เลือก้ได้ไดถามกับแม่ได้
ว
ข้ามไว้ตรงกับเปียก
ซีนนะฮะก็ปิ้งให้นางลุงสองตอน ซีนนะ
อืม
เพิ่นเพิ่นเอาจนเบิดได้ซีน
แม่นบ่ ฮะ
ซีนข่อยยังบ่ทันมีอะไร
เจ้ายังบ่ไปแบงซั่นโอ้ยขอกระบูจักเลย คิดว่าเพิ่นแบ่งเป็นพูดให้แม่ได้เอาทำนี่นะจ๊ะ
บ่เฮาพาทันกินเลยได้
น้ำปอดบ่เอา
เฮามาแกะนะบ่ทันกินเลย
ปอดก็บ่เอา
สองพูดนี่
มาอ้ำมา
มีแต่อัน
ตับก็บ่เอาบ่เอาตับ
ปิ้งให้ร้านเจ้าอันอันสองตอนยังวะ
บ่เอาตับ เออเออ ไม่เอานี่แหละ
เออ นางมันก็ปั้นอันเอาแน่พอได้ลาบพ้นกำกระแซบนางมันกะ อืมนางหมูค่ะ
บ่เอาตับบ่เอาอันนั้น
เออแซบหนังมันน่ะกะ
เอานาง นางบางๆนะนางบางๆ
หนังบางเออ
ก็เออ
เอา
ปอดตับบ่กิน บ่มักตับ
เออแล้วค่อยเอาไว้เห็ดลาบจงให้ค่อยเห็ดลาบน้อยหนึ่งก็ได้ดอก
ขอบมกขอบใจขอบมกขอบใจคำบุญสู้อยู่ดีมีแห้งปีใหม่ปีเหมือนให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัว
อืม เอาอบ
โศกให้ลาภ ถึงหวยลอตเตอรี่ถึง
อบ
เลขรัฐบาล ตับมันจะคือบ่อบใส่หรือเจ้าสิลา
อืม โบขอไว้ลาบ
อืม
นั่นอบเต็มหม้อเลยเด้
อืม
ขาหนึ่งก็ ผัวขอว่าสิเอาไปอันนั้น ไม่เท่าเอาขาหนึ่งเด้อเฮ้ย
เออ การยังไว้กับเปียกเลย
อืมเอาให้กระเปียก
มันแซ่บ
อายุมันน้ำมันหมดหลายไปใดมันบ่ หมู
บ่นะมันบริลายเฮาได้นะ ว่าเฮาก็ซอยเห็ดลาบเบิดเลยมันมึนนี่ยังก็เห็นบ่ก็ยังเบิดก็ยังแซ่บนี่
ไปกินโทรศัพท์มาจบ
มันมันบ่ได้หนาหั่นน่ะสมเจ้า
มาจบคลิปก่อนโทรกัน
มันบ่แม่นหมูพันธุ์เด้มันหมูอันเฮาเลี้ยงเองอันนี้ หมูเลี้ยงบอนพี่น้องเอ้ย
เปิดใส่กัน
มันก็เลยบ่อ้วนน่ะนะ
เออให้เขาอ้นนั่น
บ่แม่นมันมัน มันบ่มีมันหลายหมูเลี้ยงบอน
หมูไม่ได้กินหัวอาหารเขาเลี้ยงธรรมชาติอืมมันก็เลยแบบนี้
มันแซ่บได้หนังมันก็ บ่ได้แล้วบ่เฮ้ยใส่ครบแล้วบ่เกลือเอีย
ครบแล้ว
เทน่ะใส่แล้วน้ำใส่บ่บัดนี้
อืม อันนี้ สิซับก่อนบ่
บ่ซับนะอันนั้นแหละ
บ่ซับเนาะอบมัน
เออเห็น
อ้าวพ่อบ้าสิเห็นเนี่ยนะ
อบมันเปื่อยอยู่ดอก
ฮะสิตัดเป็นตอน
เอาแนวนั้นแล้ว
อันนั้นน่ะเห็นลูกเลย
เออเห็นโลดน้ำลายพอยากได้ตอนใหญ่เอาตอนใหญ่
เออโอเคเอาเลยแบบนั้นมันจะขัด จับโซ่เลย มา
ใส่เครื่องคลายก่อน
นี่ก็มาแต่ตลาดแล้วก็มาแวะเพื่อนลูกเลยพี่น้องนะกินยังเคยหมอเนี่ย
เอาแล้วเอาให้มันถ่วมมันละบ้าจะมันสิเปื่อยซะวะ
ใส่เครื่องอบตัวนี้บ่
คนอยากนั่งอะไรคือว่ามีเปียกมันจะนั่งแบบนี้
เออเอาใส่น้ำ ไหม้เพิ่นกระทงเดียวไหม้อบมานะ
นั่งยังไม่มาบ่
ไหม้เครื่องอบ ยังยังสิอบอันนี้ถาเพิ่น ค่อยก็ต้มหน่อไม้สิแกงหน่อไม้
โจ้แล้วบ่เนี่ย โจ้แล้ว
เป่าเด้อพี่น้องเด้อ เขียนเร็วทันใจแล้ว
เต้านมลูก พอแล้ว
โอเค
อีแม่เพิ่นมาลำกินปิ้งไก่อ้นที่กินแล้วเด้อพี่น้องเด้ออ้นปิ้งสุกแล้วแหมแล้ว
กินไก่
มันตัวแซ่บ
ก้นมันแซ่บพี่น้องมาแต่ตลาดก็มาแหวเพื่อนลูก
อืม
เป็นโทรให้แม่มาเอาสีโมมากิน
โอ้ยเอาไปกินน้ำกันนี่แหล้วเนาะ ซื้อกับเพื่อแม่แหละ
แซ่บแซ่บปิ้งไก่น้องแม่เค็งนะ
อ่านพูนมาแล้วพูน
สวัสดีครับ
<laughs> แม่เพิ่นเด้
กำลัง
เออ
ไอ้ลองมึงล่ะ
มาแล้วนี่เด้กำลังอบไห้อยู่
อ้วนไรอ้วนเลย
เออ
อ้วนไรพี่น้อง
ลิ้นมาเนี่ย
เออกวบแนวนี้แล้วจังเป็นขู่เป็นคนแน่
ความงามงามน้ำเผย
ค่ะ
เออ
ๆยิ่งก็จมพม่า
หน้าตานี่โพดเด้อหักษาเด้ออย่าให้มันมีแป้วมีแมง
โอ้ยเป็นแป้งเสีย
นอนดึก
บ่แม่นไปเสียสดมาแล้วบ่นี่
คือนี่มันดึกนะ
ฮะ
ไปเสียตัวมาแล้วบ่ แม่นบ่แม่น
งาน
เมื่อคืนนี่ลักคำหัวออกได้เมื่อคืนน่ะ
บ่
อ่ะพูดว่าพูดได้ว่าเจ้าหลอกเขาไว้
โอ้
เราก็แจ้หัวลักคำหัวออกเข้าไปข้างห้องในห้องอ้าวเห็นนางคิงนะนี่เบิ้ลว่ะ
โอ้
เขาไปเนี่ยลิง
ไปแล้วว่ะ ตกใจได้ท่านไปใส่ว่ะ
อันหมู ลิงมาเอิญเขาไป
ลอยไปเสียตัวแหละนี่เบิ่งทรงนี่แม่นแท้ๆ
เออ คือพระเจ้ามาจะบริใช่มากคืนเห็นเพื่อนเอิงลิงว่ะเออใครเน่เห็นเพื่อนเอิงลิงอยู่ไกล
อินอันทอดลูกชิ้นนี้ให้เรากิน
อืม ดินน้ำหนักอันนางลิงบ่
เออ
เออนางลิงเมื่อคืน
ลิงคอยเด่นนะเขาไม่
เพื่อน
เออ
เพื่อนแม่เพื่อนแม่เพื่อนสตินนั่นแหละพี่น้อง
อืมน้าสาวได้สักให้เจ้านั่น อืมกกนเจ้าก็เอาซาน้ำหัวฮะ
อืม
เออ
ต้องเปิดบ้าง
เออเสือเพิ่นเสือในเพิ่นอีกอยู่ในในลิ้นชักของน้าสาวน่ะไปเก็บเอาเด้อ เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนเลยพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะมารับชม
เป่าเด้อพี่น้องเด้อ เขียนเร็วทันใจแล้ว
เต้านมลูก พอแล้ว
โอเค